พ่อแม่มีแต่จะแก่เฒ่า จำจากเจ้าไม่อยู่นาน จะพบจะพ้องผ่าน เพียงเสี้ยววานของคืนวัน ใจจริงไม่อยากจาก เพราะยังอยากเห็นลูกหลาน แต่ชีพมิทนนาน ย่อมร้าวรานสลายไป ขอเถิดถ้าสงสาร อย่ากล่าวขานให้ช้ำใจ คนแก่ชะแรวัย คิดเผลอไผลเป็นแน่นอน ไม่รักก็ไม่ว่า เพียงเมตตาช่วยอาทร ให้กินและให้นอน คลายทุกข์ผ่อนพอสุขใจ เมื่อยามเจ้า โกรธขึง ให้นึกถึงเมื่อวัยเยาว์ ร้องไห้ ยามป่วยไข้ ได้ใครเล่าเฝ้าปลอบโยน เฝ้าเลี้ยงจนโตใหญ่ แม้เหนื่อยกายก็ยอมทน หวังเพียงจะได้ผล เติบโตจนสง่างาม ขอโทษถ้าทำผิด ขอให้คิดทุกๆยาม ใจแท้มีแต่ความหวังติดตามช่วยอวยชัย ต้นไม้ที่ใกล้ฝั่ง มีหรือหวังจะอยู่นานได้ วันหนึ่งคงล้มไป ทิ้งฝั่งไว้ให้หวังเวง บทกลอนโดยอาจารย์สุนทรเกต ท่านผู้ฟังครับ วันนี้ก็จะได้นำท่านผู้ฟังทั้งหลาย มากล่าวถึงบิดามารดา อันเป็นพรหมของบุตร วันนี้ก็จะขอ นำบทขอขมากรรม ของบิดามารดา ได้มาถ่ายทอด ให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลาย นำไปประพฤติปฏิบัติ แม้นไม่ได้ทำต่อหน้า แต่ก็สามารถ ที่จะทำด้วยตนเองได้ ให้สวดมนต์ ทำจิตให้เป็นสมาธิ ให้ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐาน ก็สามารถที่จะสำเร็จผลได้เช่นกัน ขอเพียง ลูกทั้งหลายนั้น ตั้งจิตตั้งใจ ทำอย่างจริงใจเท่านั้น อันพิธีขอขมากรรม บิดามารดา บิดามารดานั้นถือเป็นบุคคลที่มีคุณอันสูงสุดของลูกๆ และเป็นหน้าที่ของลูกทุกคนที่จะต้องตอบแทนพระคุณให้ถึงที่สุด แม้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงปฏิบัติไว้เป็นแบบอย่าง ด้วยการเสด็จไปจำพรรษา ณสวรรค์ในชั้นดาวดึงส์ เพื่อแสดงพระธรรมเทศนา โปรดพระมารดาตลอดสามเดือน โดยไม่ได้หยุดพัก ทั้งนี้เพื่อเป็นการยกย่องและทดแทนบุญคุณของพระมารดา ลูกคนใดที่ทำไม่ดีกับพ่อแม่ แม้นจะเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการกระทำทางกาย ทางวาจา หรือทางความคิดก็ตาม ถือว่าได้สร้างบาปอันมหันต์ ลูกที่ทำให้พ่อแม่ น้ำตาตกน้ำตาคลอ ก็เท่ากับทำให้พ่อแม่ ตกนรกเป็นบาปอย่างหนักยิ่ง หากไม่ทำการขอขมากรรม ให้ท่านอโหสิกรรมแล้วไซ ชีวิตก็จะหาความเจริญรุ่งเรืองมิได้ เพราะว่ามีบาปกรรมนั้น ตามติดตัวไปชั่วทุกตัวตน ดังนั้นลูกที่หวังความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ก็จึงควรที่จะกล่าวอโหสิกรรม กับพ่อแม่บิดามารดา และควรหมั่นที่จะกตัญญูกตเวทีต่อท่าน ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ การเริ่มขอขมากรรม แก่บิดามารดานั้น ขอขมาให้เริ่มจัดเตรียมของดังนี้ ให้เตรียมธูปเทียนแพหนึ่งชุด เตรียมพวงมาลัยเอาไว้หนึ่งชุด จะเล็กจะใหญ่แล้วแต่ความสะดวก ให้นำน้ำสำหรับล้างเท้า ผ้าสำหรับเช็ดเท้า เตรียมเงินเตรียมทองเตรียมของมีค่า ที่จะนำไปให้แก่บิดาและมารดา ก่อนเริ่มการขอขมากรรมนั้น ก็ให้จุดธูปกลางแจ้งห้าดอก แทนเทพในทิศทั้งสี่และทิศในเบื้องบน ฤทธิ์สิบหกดอก แทนเทพในชั้นครู แล้วกล่าวตั้งจิตอธิษฐานว่า ข้าพเจ้า ขอน้อมบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยพระธรรมและพระสงฆ์ในวันนี้ ข้าพเจ้า แล้วก็กล่าวชื่อนามสกุล มีความตั้งใจจะทำพิธีการ กราบขอขมาอโหสิกรรม ต่อบิดามารดา ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระธรรมและพระสงฆ์ ได้โปรดดลบันดาลให้การขอขมากรรมในครั้งนี้ จงบรรลุผลสำเร็จ ตามที่ข้าพเจ้าได้ปรารถนาด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพพยดาทั้งหลาย ที่สถิตณสถานที่แห่งนี้ และที่สถิตณทิพยสถานวิมานเลิศ ทั้งหลาย แม่พระธรณี แม่พระคงคา พระยายมราช พระภูมิเจ้าที่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย วันนี้เวลานี้ ข้าพเจ้าตั้งใจจะทำพิธี ขอขมาอโหสิกรรม แก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ขอท่านทั้งหลายจงเป็นสักขีพยาน ในการขออโหสิกรรมในครั้งนี้ด้วยเถิด ลำดับจากนั้น ก็ให้พ่อแม่นั่งบนเก้าอี้ ล้างเท้าของท่าน แล้วเช็ดด้วยผ้าที่สะอาด จากนั้นก็ถือเทียนแพร พร้อมด้วยพวงมาลัย คุกเข่าต่อหน้าท่าน แล้วกล่าวคำขอขมาดังนี้ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง อันกรรมใดๆ ที่ลูกได้เคยกระทำล่วงเกิน ต่อบิดามารดา ด้วยการกระทำทางกายก็ดี ทางวาจาก็ดี ทางใจก็ดี ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรม ที่ได้ล่วงเกิน หรือได้พูดจาดูหมิ่น ตัดพ้อต่อว่า ดุด่าว่าร้าย โกหกหลอกลวง หรือนินทา โต้เถียงคำไม่ตกฟาก เหล่านี้ก็ดี ด้วยการกระทำทางใจทางความคิด เช่นเคยคิดดูหมิ่น เคยคิดรำคาญ เคยนึกตำหนิติเตียน หรือเคยนึกโกรธนึกชัง เคยคิดที่ในแง่ไม่ดี เคยคิดด่าว่า เคยคิดที่จะโกหกหลอกลวงก็ดี อันเป็นเหตุให้พ่อแม่เจ็บช้ำน้ำใจ เสียใจและเป็นทุกข์ใจ ร้องไห้น้ำตาไหล ด้วยความโง่เขลาเบาปัญญา ทั้งที่รู้ตัวก็ดี มิรู้ตัวก็ดี ทั้งที่เจตนาก็ดี มิได้เจตนาก็ดี ทั้งในอดีตก็ดี ทั้งในปัจจุบันก็ดี บัดนี้เวลานี้ ลูกได้สำนึกผิดแล้ว วันนี้ก็จึงมากราบขอขมากรรม ในสิ่งที่ได้กระทำล่วงเกินทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ ขอให้บิดามารดาได้โปรดยกโทษ อโหสิกรรม ซึ่งโทษล่วงเกินทั้งหมดนี้ แก่ลูกคนนี้ด้วยเถิด เสร็จแล้วก็ให้ยกธูปเทียนแพ พวงมาลัย ซองเงินหรือซองทอง ให้กับพ่อแม่ พร้อมทั้งก้มกราบท่านลงไปสามครั้ง จากนั้นก็ให้พ่อแม่นั้นกล่าวอโหสิกรรมให้ลูก และอำนวยอวยพร ให้ลูกทั้งหลายนั้น มีความสุขความเจริญ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ซึ่งการขอขมากรรม ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เมื่อท่านได้ฟังมาแล้ว ก็อย่าลืมที่จะไปกล่าวขออโหสิกรรมแก่ท่านบิดามารดา ไม่ว่าท่านจะอยู่ณที่แห่งใด หรือท่านได้จากโลกนี้ไปแล้ว ท่านทั้งหลายก็ควรที่จะตั้งจิตตั้งใจ ตั้งใจด้วยใจอันแน่วแน่ และจิตใจอันน้อมที่จะรับผิด น้อมที่จะกล่าวอโหสิกรรมอย่างจริงใจ แด่องค์พระองค์พรหมในบ้าน นั้นก็คือองค์บิดาและมารดาของท่าน ขอท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญ และนำพรที่ท่านบิดามารดานั้น ประสาทพรให้ในครั้งนั้น นำไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เชื่อแน่ว่าหลังจากที่ท่านขอขมากรรม องค์บิดาและมารดาของท่านแล้ว ชีวิตของท่านจากนี้ไปก็จะพบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ สาธุ